สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องสองเอเชียทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ป๋าก็จะมีเรื่องมาเล่าเรื่องมาเมาส์กันต่อนะครับสำหรับแวดวงเขมรเพราะเราหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับในชั่วโมงนี้เขมรกำลังขึ้นนะครับเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่ยอดมะพร้าวแต่ก่อนอื่นที่จะมีการพูดคุยกันนะครับป๋าก็ฝากให้พี่น้องนะครับช่วยกันกดติดตามช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับที่ป๋าจะมาคุยเนี่ยก็คือเรื่องของการเคลมนะครับเขมรที่เคลมไม่หยุดหย่อนครับยิ่งนับวันยิ่งเคลมหนักขึ้นหนักขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีประกวดนางงามประกวดชายรูปหล่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งกายไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัฒนธรรมไทยหลักๆเลยเนี่ยเอาไปเกือบหมดเลยนะครับรวมถึงนักดนตรีนักดนตรีนักเพลงเอ่ยนักร้องเอ่ยไปหมดฮะลามไปถึงนู่นครับเกาลงเกาหลีนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเรื่องมวยฮะ <coughs> นะมวยนี่สำคัญที่สุดเลยนะครับเป็นชีวิตจิตใจถือว่าเป็นหัวใจหลักรองลงมาจากการที่ไปเคลมชุดไทยมาเลยก็ว่าได้นะครับ <coughs> และทีนี้ถามว่าวันนี้ทำไมมีเรื่องอะไรต้องมาพูดคุยกันวันนี้ครับพี่น้องฮะ นายเสลอจันทรนี่นะครับนะครับเป็นเจ้าพ่อมวยกุนขแมร์ที่เขาเรียกว่าเอาง่ายๆต่อวันนี้ผมจะไม่เรียกกุนขแมร์กันแล้วกันนะครับผมจะเรียกว่าเป็นมวยเนรคุณนะครับผมไม่อยากให้คำว่ากุนขแมร์เนี่ยไปติดบนโลกโซเชียลเยอะนักผมเรียกว่ามวยเนรคุณนะครับเพราะมันเนรคุณคนไทยเนรคุณครูบาอาจารย์ของไทยเนี่ยมาตั้งแต่ตัวเป็นตัวเป็นเป็นเขมรเป็นเป็นยันนะครับนักมวยนะที่ไปหาแดกในลักษณะว่าเหมือนกับว่าอยู่เมืองไทยแล้วรวยไม่พอนะครับเอออยู่เมืองไทยต่อยมวยกี่ทีกี่ทีขึ้นกี่เวทีเป็นไงกูก็ไม่ดังเพราะว่าต่อยก็แพ้คะแนนบ้างแพ้น็อกบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถือว่ามีศิลปะรอบตัวอยู่พอสมควรแต่ก็สู้มวยภูธรบ้านเราไม่ได้ไม่ต้องขึ้นถึงเวทีราชดำเนินนะครับ เสร็จแต่ทีนี้เนี่ยไอ้มวยนักมวยพวกนี้มันก็แห่กันไปเลยฮะแห่กันไปเขมรนะครับไปคุยกับนายเสลอจันทรต่อไปนี้เราจะเรียกว่านายเสลอกันแล้วกันนะครับคนเหี้ยอะไรชื่อเสลอเนี่ยชื่อแม่งดีๆมีเยอะแยะเช่นสำเริง นะครับสมพร อะไรพวกนี้นะฮะแม่งไม่มีไม่ไม่ตั้งเสือกตั้งชื่อเสลอก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็นายเสลอจันทรเนี่ยหรือนายเสลอเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับนายดีเอโก้ในทุกหลายคนที่อยู่ในแวดวงมวยจะรู้จักดีว่านายดีเอโก้เนี่ยเป็นใครนายดีเอโก้เนี่ยก็เป็นอะไรฮะนักมวยไทยนะครับสัญชาติบราซิลซึ่งนะครับมาหากินอยู่กับประเทศไทยจนกระทั่งร่ำรวยมีเงินมีทองไปเปิดยิมเป็นของตัวเองแต่ไม่ได้รับการอะไรฮะ สนับสนุนหรือไม่ได้รับการต้อนรับอย่างมีชื่อมีเสียงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีก็มึงมาเป็นลูกศิษย์มึงมามึงมาขึ้นครูขอครูที่เมืองไทยมึงมาต่อยมวยไทยต่อยต่อยมวยไทยเลี้ยงชีพจนมึงมียิมเป็นของตัวเองนะครับแต่ความโลภมันเข้าครอบงำไงครับ พอความโลภเข้าครอบงำปุ๊บปรากฏว่าจังหวะไอ้เขมรก็มีมวยอะไรฮะมวยเนรคุณเกิดขึ้นก็ปรากฏว่าไอ้เดียโก้นี่ก็ไปติดต่อกับทางนายเสลอนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีเปิดยิมที่มวยไทยสอนมวยไทยมีประวัติขึ้นชกบนเวทีใหญ่ๆมาแล้วไอ้เสลอนี่ก็เป็นไงครับเห็นแล้วก็อ่าพอดีเลยเราได้ต่างชาติมาแล้วอ่าเสร็จเรียบร้อยต่อไปนี้คนไทยจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเรามันก็จ้างไอ้นี่นะครับไอ้เดียโก้เนี่ยนะฮะ จ้างไปเป็นอะไรครับจ้างไปเป็นคนต่อยมวยแล้วสัญญาว่าจะสร้างยิมให้แล้วก็สัญญาว่าจะมีอ่าอะไรสปอนเซอร์ให้นะครับทำทุกทำทุกอย่างทำให้อะไรฮะไอเดียโก้เนี่ยดังขึ้นมาในเขมรปรากฏว่าพอข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะครับออกไปบูมอยู่ในทางเขมรปั๊บเนี่ยวันที่นายดีเอโก้เนี่ยเดินทางไปที่เขมร เพื่อที่จะไปเป็นครูมวยนะครับเอามวยไทยไปถ่ายทอดในนามมวยเนรคุณเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปแพร่พันธุ์แพร่เชื้อความเนรคุณเจตนาของอะไรฮะเจตนาของไอ้เสลอก็เนรคุณเจตนาของไอดีโอไอเดียโก้ก็เนรคุณก็ปรากฏว่าพอนายเดียโก้ไปถึงเขมรพบโอ้โหประชาชนคนลาวแห่ต้อนรับเยี่ยงวีรบุรุษไปจับปืนรบกับคนไทยมาอย่างไงอย่างนั้นเลยนะฮะจนทำให้ทหารเขมรนะครับจำนวนมากนะบ่นน้อยใจบอกโอ้โหนี่กูเอาชีวิตไปทิ้งนี่เฮียมึงยังไม่ต้อนรับกูขนาดนี้เลยนี่เป็นเฮียใครเป็นอะไรใครมาจากไหนเนี่ยมึงมึงแห่ต้อนรับกันแน่นสนามบินถือว่าเป็นภาพประวัติการและภาพนี้ถือว่าเป็นดิจิตอลเอ่อเป็น digital footage เลยนะครับเอ่อ footprint ไม่ footage ประทานโทษนะเป็น digital footprint เลยนะคือภาพนี้ตัดต่อกันไปตัดต่อกันมาเอาไปใช้ในหลายๆสถานการณ์ได้เลยในเขมรนะครับถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ควรจะจารึกไว้ในกำแพงเสียด้วยซ้ำไปแต่เดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบบางภาพให้ดูขำๆนะครับเดี๋ยวตอนท้ายรายการก่อนถ้าผมจำได้อยู่นะ เสร็จเรียบร้อยพอนายเดียโก้เนี่ยนะครับมาปุ๊บก็ขึ้นเวทีเลยนะครับเออขึ้นเวทีเตะเขมรซะยับเยินเลยนะฮะก็คือเขมรมันก็เหมือนชีโต้นะคือมันกรอบไงมันเตะเอาเตะเอาเตะเอาจนกระทั่งทุกคนในเขมรแม้กระทั่งทูนเทียร่านี่ก็ต้องยอมรับว่าดีเอโก้นี่ไม่ธรรมดามีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่นายทูนเทียร่าจะไปโปรโมทเว็บพนันก็มีการให้สัมภาษณ์ก่อนว่านี่แหละครับตัวแทนของมวยเนรคุณซึ่งจะมาทำให้มวยเนรคุณของเขมรนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังทะลุฟ้าเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่ยอดมะพร้าว จากนั้นมานะครับเขาก็เปิดยิมให้นายเสลอก็ทำตามสัญญาเปิดยิมให้แต่เป็นยิมที่เป็นห้องเช่าเล็กๆห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ในนั้นก็ซื้ออุปกรณ์นะครับบางชิ้นบางอย่างมาจากอะไรฮะมาจาก Shopee บางทีเขาแวะมาเมืองไทยก็ไปซื้อนะครับตามตามร้านเครื่องเขียนเช่นนวมเอ่ยกางเกงมวยเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาให้นายเดียโก้เนี่ยบังคับให้นายเดียโก้เปิดสอน แต่เปิดสอนแบบไม่มีค่าครูนะครับไม่ต้องขึ้นครูไม่ต้องมีพิธีการไหว้ครูสอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยนะครับไอ้พวกบ้ามวยเนี่ยละคุณมันก็มาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยจนกระทั่งนายเดียโก้เนี่ยไปหลงเข้าใจว่าโอ้โหลูกศิษย์กูเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะครับแต่นั้นมานายเดียโก้ก็สอนบ้างไม่สอนบ้างสอนบ้างไม่สอนบ้างสอนให้เตะอะไรฮะเตะกระสอบทรายเตะกระสอบทรายกระสอบทรายมีสองอันแต่คนเรียนเนี่ยนะครับร่วมร้อย จนทำให้นะครับยิมของนายเดียโก้เนี่ย จากเป็นยิมเล็กๆธรรมดามันเหมือนกับซ่องนะครับโอ้โหคนเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแล้วคนสอนมีคนเดียวก็คือใครครับก็คือนายเดียโก้นายเดียโก้เลยไปคุยกับนายเสลอนะครับนายเสลอเฮ้ยเอ่อคุณเสลอคุณขยายยิมให้ผมหน่อยได้ไหมแล้วตอนนี้เนี่ย เงินค่าครู <coughs> เงินค่าครูเงินค่าชกที่ขึ้นไปบนเวทีเนี่ยผมยังไม่ได้เลยแม้แต่เลียวเดียวแม้แต่เกเดียวผมก็ยังไม่ได้ผมต้องกินต้องใช้ต้องนู่นต้องนี่นายเสลอบอกว่าไม่เป็นไร เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยนะครับจะมีสปอนเซอร์ใหญ่ลงเองทนไปก่อนนะครับนายเดียโก้ก็ไม่เคยเจอฤทธิ์ของเขมรไงว่าเขมรนี่เหี้ยขนาดไหนเนี่ยเดียโก้ว่าเหี้ยแล้วนี่เขมรนี่เหี้ยกว่าก็ปรากฏว่าทำไปทำมาปุ๊บในระหว่างเดือนนั้นนายเดียโก้ต้องกินต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟต้องมีไงคือหมายถึงว่านายเสลอเนี่ยเขาจ่ายให้เฉพาะค่ายิมนะครับค่าเช่ายิมแต่น้ำไฟนายอะไรฮะนายเดียโก้ต้องเป็นคนจ่ายเองแต่เงื่อนไขก็คือเขาห้ามเก็บเงินค่าสอนอะไรฮะค่าสอนมวยเนี่ยละคุณนายเดียโก้ก็ไม่รู้จะไปหาเงินทางไหนเงินที่เอามาจากเมืองไทยเนี่ยแม่งใช้หมดแล้วนะครับก็กะว่ามางานนี้มาแดกเค้กก้อนโตไงที่ไหนได้เนื้อข้างเขียงก็ไม่ได้แดก ปรากฏว่านายดีเอโก้นี่นะครับ เอาของในยิมเนี่ยถอดออกไปขายเช่นกระสอบทรายเอาไปขายนะครับแล้วก็เอาพวกลูกตุ้มลูกเหล็กนะครับเอาพวกอุปกรณ์การออกกำลังกายออกไปขายขายจนเกลี้ยงยิมจนไม่มีไม่มีเสร็จนายเดียโก้จึงเดินทางกลับนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับนายเดียโก้ก็บ่นน้อยใจกับนายเสลอซึ่งนายเสลอเองก็ทราบเรื่องนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไปบอกว่าเอาอย่างนี้ ผมอยู่ผมอยู่เขมรนะผมต้องตายแน่ผมอดตายแน่นะครับแต่ว่าผมจะเอาไอ้มวยเนรคุณเนี่ยแล้วก็เอาธงชาติเนี่ยพร้อมเอาชื่อมวยเนรคุณเนี่ยไปเผยแพร่ที่บราซิลก็แล้วกันที่ประเทศตัวเองนายเสลอเขาก็บอกโอเคไปก็ไปไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเองทำได้นะเองทำให้มวยเนรคุณเนี่ยไปดังในบราซิลได้นะเดี๋ยวฉันจะทุ่มทุนให้นายนะครับซึ่งนายดิเอโก้เนี่ยก็ห้าสิบ ห้าสิบคุณคุณไหมครับเนี่ยก็เดินทางไปประเทศบราซิลนะครับก็ไม่ทำอะไรครับ เดียโก้ก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันก็ไปยืนถ่ายรูปถือธงชาติคำเหมือนคนเขมรน่ะไปไหนก็ถือธงไปไหนก็ถือธงแต่งชุดมวยไทยก็ไปถือธงแต่งชุดมวยไทยก็ไปถือธงจนนายเสลอเห็นว่าเห็นท่าจะไม่ดีแล้วไอ้เฮียนี่พิ้วนะครับเพราะต่างคนต่างพิ้วนายเดียนายเสลอก็เลยไปจ้างนักมวยชาวอิหร่านขึ้นมาคนหนึ่งนะครับนักมวยอิหร่านซึ่งเรียนมวยไทยนี่ก็ถือว่าเป็นมวยเนรคุณอีกคนหนึ่งนะครับก็มาเซ็นจับมาเซ็นสัญญากันอะไรกันแล้วก็ไปเปิดยิมใหม่ให้รู้สึกว่ายิ่งใหญ่อลังการเลยคราวนี้นะครับแล้วก็นักมวยอิหร่านคนนี้ก็เคยชนะมวยไทยมาอะไรมาเขาก็เอาตัวนี้มาจนดิเอโก้มันรู้ข่าว พอมันรู้ข่าวว่ามันโดนหักหลังปุ๊บดิเอโก้มันก็แทงสวนขึ้นมานะครับไอ้เสลอจันทรก็แทงสวนขึ้นมาบอกมึงก็ขโมยของกูไปขายกินจนหมดไงมึงถึงหนีกลับไปประเทศมึงไงไอ้ดิเอโก้ก็บอกกูไม่ได้ขโมยขายของมึงแดกไอ้เหี้ยก็มึงจะมาให้ตังกูมึงก็ไม่ให้กูเวลากูขึ้นไปชกขี่ไฟขี่ไฟเงินมึงก็ไม่จ่ายมีหน้าแหละตอนนั้นทำไมบัวขาวถึงบอกว่ามึงไม่จ่ายค่าตัวเขาวันนี้กูรู้ซึ้งแล้วกว่าจะรู้สึกตัวก็สายเกินไป หมื่นพันที่เธอผ่านเวลามาสอนคนมวยเนรคุณกับคนที่เนรคุณ นะครับจงจำเอาไว้ว่าธรณีนี่นี้เป็นพยานเราก็ศิษย์อาจารย์หนึ่งบ้างเอ่อทำสั่งเราทำผิดสิ่งใดนาวานบอกนะครับก็คือหมายถึงว่ามึงก็เนรคุณเนรคุณเจอเนรคุณคนเหี้ยคนจังไรมาเจอกันเหมือนกับฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรมันก็มาเจอกันแต่วันนี้นะครับพวกมึงรู้เช่นเห็นชาติกันแล้วดิเอโก้มึงยังจะที่ยังจะคิดถือธงชาติของไอ้ประเทศจันไรเนี่ยเดินโชว์เขาอีกหรือไม่เดี๋ยวมาติดตามกันแต่ผมบอกเลยครับเรื่องนี้ศึกนี้ยาวครับเพราะดิเอโก้เขาบอกเขาไม่เลิกแน่นอนว่าเขมรเนรคุณคนไทยอย่างไรเดี๋ยวเราดูต่อไปว่าดิเอโก้จะมาแฉอะไรเกี่ยวกับมวยเนรคุณสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องป๋าก็สามารถสะพาน คิว อาร์ Code หรือเลขที่บัญชีรวมถึงปุ่มขอบคุณที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ